ครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับผม ครับวันนี้ก็อากาศดีครับผมวันนี้ครับมีหมอกลงนะครับผม พาแม่ๆมาชมบรรยากาศ ตอนเช้านะครับผม นี่ครับ พาแม่ๆมาชมบรรยากาศสวยๆนะครับผมตอนเช้าๆนะครับผม ครับ นี่ก็ยายสำรวยนะครับผม ครับ พาแม่อำไพมาสวัสดีตอนเช้ามาทักทายแม่ๆทุกท่านนะครับผม ครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับช่องพังอภัยนะครับผม ครับครับสวัสดีตอนเช้านะครับผมกับแม่อำไพนะครับผม ครับ นะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับผม อันนี้มีหมอกลงนะครับผม หมอกลงครับ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกนะครับผม เมื่อวานฝนตก แรงมากนะครับผม ตกประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับตกแรงมากครับเมื่อวานครับผมช่วงกลางวันนะครับผม นี่ก็พามาดูนะครับผมบรรยากาศ ตอนเช้านะครับผม
ไกลหลาย
ไปใส่ ครับนี่ก็พระควานครับผม ไปเอาช้างนะครับผมที่สวนนงนุชครับผมเลี้ยงช้าง ที่สวนนงนุชครับผมเอาช้างเข้าหลัก ช้างเข้าที่ทำงานนะครับผม พระควานเพิ่นก็ไปแล้วนะครับผมเดินลัดป่าครับผม <laughs> เดินลัดเลาะ ครับ สวยมากครับผมบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผมหมอกลงนะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงเช้านะครับ นี่ก็มาดูว่า น้ำในคลอง มีหรือเปล่าเนาะนะครับผม ที่เคยแม่ให้แม่อำไพได้เล่นนะครับ เพราะว่าเมื่อวานก็ฝนตกครับผมฝนตกสองวันนะครับ เมื่อวานก่อนก่อนก็ตกนะครับผม เมื่อวานตกเมื่อวานก่อนตกครับผม ที่ตรงนี้ก็เป็นที่ที่ ล่ามแม่อำไพให้ เล่นโคลนครับผม นี่ครับผม พาแม่แม่มาดูว่ามีมีน้ำ เราได้เล่นไหม นะครับ มีน้ำอยู่นะครับผม มีน้ำพอได้เล่นอยู่นะครับ นั่นก็ข้างๆนั้นก็เป็นที่ นี่ครับ เขาปล่อยวัวนะครับผม ครับพอได้เล่นอยู่นะครับผม นี่ครับ เพราะว่าเมื่อวานตกแรงครับเมื่อวานตกหนักครับผม กับเมื่อวานก่อนพ่อควานไป เมื่อวาน ช่วงเช้า พ่อควานไปตัดหญ้านะครับ ไปเส้นซ้ำๆหนึ่ง วิ่งจากนี้ไปก็ประมาณสามสิบโล แต่เมื่อวานก่อนฝั่งที่พ่อควานไปนะฝนตกหนัก มากครับ แต่วันนี้ แต่ว่าเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้ อยู่นี่ตกหนักครับผม นี่ครับก็พาเดินลัดเลาะดูนะครับผม พามาชมบรรยากาศตอนนี้ก็หมอกลงครับผม จะเห็นสวยมากครับผม บรรยากาศช่วงเช้าๆครับผม นี่ครับ ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งสวนนงนุชนะครับผม ครับ นี่ก็เป็นพายพรชัยนะครับผม ครอบครัวพายพรชัยครับผม นี่ครับ สวยมากครับผม บรรยากาศช่วงเช้าวันนี้มีหมอกครับผมวันนี้มีหมอกเพราะว่าเมื่อวานฝนตกวันนี้หมอกลงครับ นี่ก็เป็น แม่โมครับผมนะครับแม่เงินนะครับ ก็จะล่ามกัน ล่ามเป็นที่พักครับผมเป็น ที่หลับที่นอนของเขานะครับผม ช่วงกลางวันก็เอาเข้าร่มนะครับ ครับผม นี่ก็ทำพ่อควานเขาก็ทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดให้กับ ช้างครับผมเก็บ กวาดเสร็จก็เอาช้างเข้าทำงานครับอยู่ในสวนนงนุชนะครับผม ครับ ไปพาไปเล่น นะครับผมกลับไปหาแม่อำไพนะครับผม เห็นบรรยากาศสวยๆพ่อควานก็เอามา ให้แม่ๆได้ชมนะครับผมช่วงเช้าๆนะครับ ครับผม ครับตรงนี้ก็ มีต้นไม้ครับผมก็แม่อำไพก็จัดการแล้วนะครับผมดันไปนู่นแล้วครับให้แม่อำไพดันไป ทิ้งที่นู่นนะครับผม เอา นะครับ เอาสับปะรดให้แม่อำไพกินนะครับผม ตื่นเช้ามาก็ ให้กินเลยนะครับผม อย่างฮะ นะครับผม ชมบรรยากาศนะครับผม สวยๆนะครับผม นะครับ เพราะว่าช่วงนี้พ่อควานก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะครับผมก็จะถ่ายแบบ ให้แม่ๆได้ดูบรรยากาศที่สวนช้างไทยๆนะครับผมที่พัทยานะครับผม อร่อยไหม ฮะแซ่บบ่ไม่ไง นี่ครับผม ถ้าวันไหนอากาศเย็นๆนะครับผม เขาจะนอนตื่นสายนะครับแม่ แม่อำไพถ้าวันไหนอากาศเย็นๆจะนอนตื่นสายครับผม เพราะว่าเขาจะตื่นเขาจะตื่น นอนครั้งแรกเขาจะตื่นประมาณตีสามหรือตีสี่แล้วก็มานอนอีกครับ แล้วมาตื่นทีก็หกโมงเช้านะครับผม แต่วันนี้ตื่นแต่เช้าครับวันนี้ครับ ครับผม บรรยากาศ พา ครับให้แม่ๆได้ชมบรรยากาศที่พัทยาตอนเช้าๆนะครับผม ครับผมก็คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้กับช่องพังอำไพ Channel ด้วยนะครับผม เพื่อเพื่อมีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผมก็ขอขอบพระคุณมากๆครับผม